งั้นฉันเป็นคนเปิด โอ้ไม่นะมันคืออะไรน่าขยะแขยงอะไม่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 เอา โอ้เย่ฉันโชคดี ฉันไม่ต้องทำอะไร โอ้ไม่นะฉันไม่อยากเลีย ส่วนฉันฉันต้องกินไส้เดือนงั้นเหรอ ฮะ มีคนโชคร้ายหนักมาก เร็วเข้าเอมม่าคนแรก ไม่เธอต้องห่างเจส ไม่เธอต้องห่างเอมม่าเราเข้า เอาไปเลย นี่สาวๆพอได้แล้วเจสเธอเริ่มก่อน โอ้ได้โปรดไม่นะ เอ้ยทั้งเลือดแล้วก็น่าขยะแขยง ก็ได้ ต้องเลียแค่นิดเดียว ก็จบ อย่า นี่มันฝันร้ายชัดๆฉันต้องบ้วนปากด่วน นี่มันคืออะไรไส้เดือนบนหัวฉันฮะ ช่วยด้วย เฮ้ยดูเหมือนมันจะหายไปแล้วฉันจะจำเรื่องนี้ไว้เลยเจส ฉันไม่ได้ตั้งใจนะเบ็ตตี้เอ็มม่าไปเลย ฉันเหรอ เออก็ได้ โอ้ดูนี่สิมันเด้งดึงตลกจัง รีบๆกินซะเอ็มม่า เร็วเข้า ผมก็ได้ตามที่เธอพูด โอ้ จริงๆมันก็ไม่เลวเลยนะ รู้ไหมฉันอยากกินมากกว่านี้ล่ะ มากกว่านี้ย่ำๆ เธอกินเข้าไปได้ยังไงอะเยอะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นกันนะ อยากกินไส้เดือนมา เอามันออกไปไกลๆจากฉันนะ พวกเธอพูดถึงอะไรกันดูนี่สิ เอาลองสิ เออ อ๋อ เข้าใจแล้วมันคือเยลลี่นะ แถมยังอร่อยมากๆด้วย อันก็เอาคืนมาได้แล้วเออใช่ ใครช้าก็กินนะ เอาล่ะสาวๆครั้งนี้อะไรรอพวกเราอยู่งั้นฉันเปิด เอาไหมนะน่ากลัวจังเลยอะ มันดูไม่น่ากินสักนิด โอ้ยฉันหวังว่าฉันจะไม่ได้กินมันนะ เอาล่ะมาจั่วไพ่กันดีกว่า เอาเย้ฉันโชคดี เยี่ยม ไม่นะทำไมฉันถึงได้แบบนี้ แต่แต่ฉันจะกินได้ยังไงอะ ฮ่าฮ่าพวกขี้แพ้ เร็วเข้าเจสเริ่มเลย เลียเลียเร็วเข้าเด็กดี โอ้มันดูน่ากลัวจริงๆฉันไม่เลียได้ไหม เสียใจด้วยนะเจสแต่ว่า เธอต้องเลีย เธอมันใจร้ายมากๆเบตตี้ เออ ฉันรู้สึกแย่จริงๆ ตอนนี้ฉันอยากเช็ดลิ้นของฉันนะ เห็นหน้านางป่ะเอมม่า โอ้ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ไม่ล่ะขอบใจฉันขอผ่าน เออโอเคก็ได้ นั่นเสียงอะไรอะ โอ้ไม่นะมันมีชีวิตอยู่ น่ากลัว เธอล่ะกลัวไหมเจส งับงับ งั้นครั้งนี้ฉันเป็นคนเปิดนะ โอ้ยเปรี้ยวปรี๊ดนะ ใช่ ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วเย้เย้ ไม่นะทำไมกันนะ นี่มันอะไรไม่จริงใช่ไหมไม่ งานเอมม่าเธอเป็นคนเริ่มนะ ฉันเหรอเออก็ได้ฉันจะทำมันอย่างรวดเร็วนะ เดี๋ยวก่อนนะไม่ต้องเร็วขนาดนั้น ก่อนอื่นต้องหั่นครึ่งนึง แบบนี้ ตอนนี้ก็เลียได้แล้ว เอมม่าอดทนไว้จัดการเลย เอาล่ะลุยเลย โอ้ยมันเปรี้ยวมากเออ แต่ว่าฉันทำได้แล้ว อย่าเพิ่งรีบเอมม่ายังมีอีกซีกนึง โอ้เจสเธอมันใจร้ายจริงๆนี่ไงดูสิฉันจะทำเอง โอ้เปรี้ยวสุดๆตอนนี้ฉันเลียหมดแล้วเบตตี้เลมอนเป็นของเธอแล้ว ไม่ฉันขอปฏิเสธปิดปากสนิท อ๋อคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงเหรอเอมม่า ฉันเข้าใจเธอแล้วเจส เป็นไงจั๊กจี้หรือเปล่า แล้วไงถ้าแบบนี้ล่ะโอ้ โอ้ไม่นะ น้ำเปรี้ยวๆไหลออกมาเยอะมาก เปรี้ยวปี๋เลย เปรี้ยวจริงๆฉันจะทนไม่ไหวแล้ว เฮ้ยในที่สุดก็จบสักที ตลกตายล่ะ งั้นฉันขอเปิดฝานะ ได้เลย โอ้โห มันคือมะพร้าวงั้นก็ไม่เลวนี่ วันนี้ฉันไม่ได้ลองมะพร้าว ส่วนฉันได้เลียมะพร้าว และฉันจะได้ชิมมันด้วย เจ๋งอะ เอาล่ะ มาหาฉันมามะพร้าวของฉัน เออ แล้วจะแกะยังไงอะ หรือว่าต้องลองทุบดู เอาไปเลย ตอนนี้ต้องได้ผลแน่ฉันมั่นใจ อะไรล้มเหลวอีกแล้ว งั้นก็มาลองแบบนี้กัน โอ้ยเจ็บจัง อะไรไม่มีรอยสักนิด เอาล่ะสิ่งนี้ต้องทำได้แน่ๆโอ้ มะพร้าวจะไปไหน ตอนนี้มีแค่ฉันและแก คอยดูยะ โอ้ยเจ็บเป็นบ้า เราต้องทนกับเรื่องไร้สาระอีกนานแค่ไหนเนี่ย งั้นก็ต้องเลียแบบนี้เลยแล้วกัน ไปกันเลย อะไรอยู่บนลิ้นของฉันนะ เออน่าขยะแขยง พอกันที เจสเอามะพร้าวของเธอไปเลย ขอบคุณ เอาล่ะมาดูกัน มันง่ายกว่าที่คิดนั่นเนี่ย ดูสิว่าฉันทำได้แต่ว่าเธอทำได้ยังไงกัน มาลองกัน เออใช่อร่อยจังเลยอะ เนื้อทั้งหวานและก็นุ่ม ฉันก็อยากลองบ้างขอชิ้นเล็กๆได้ไหมเออก็ได้ตามใจกินของเธอไปเลยส่วนฉันไม่ได้อะไรสักนิด หนูจะกินอะไรดีนะ นึกออกละหนูอยากกินวาฟเฟิลวาฟเฟิลโฮมเมดแสนอร่อยพร้อมครีมและก็สตรอเบอรี่ วาฟเฟิลเหรอย่าเบตตี้พร้อมแล้ว แค่วาฟเฟิลง่ายๆเอง ไม่มีปัญหา อ้ำอ้ำเกิดอะไรขึ้นเรามี challenge ทำอาหารเหรอ ใช่แล้วแต่เราต้องทำอาหารให้เอมม่านะไม่ใช่เธอ เอมม่าหลานรักของย่าชอบวาฟเฟิลย่าจะทำมันเดี๋ยวนี้ละ ย่าจะเติมแป้งก่อนอื่นก็ใส่ไข่แล้วก็เนยแล้วก็น้ำตาลเยอะๆและแน่นอนนมสด และตอนนี้ย่าจะตีทุกอย่างให้เข้ากัน ต้องผสมแป้งให้เข้ากันนะจะได้ไม่เป็นก้อน มองอะไรล่ะโรส แป้งของย่ามันข้นเกินไป ของฉันสิสมบูรณ์แบบ ตักลงถ้วยได้อย่างง่ายๆเลย จากนั้นก็เติมสีผสมอาหารลงไปทีละหยด แล้วก็คนให้เข้ากันด้วยนะ มันจะกลายเป็นแป้งที่หลากสีเลยล่ะ ซึ่งฉันทำวัฟเฟิลหลายสี นี่คือสีรุ้งของย่าอร่อยกว่าอยู่แล้ว โอ้พวกเขาทำทำแป้ง dough กันแล้วฉันควรทำยังไงดีฉันนึกออกแล้วฉันจะทำแป้งจากนูเทลล่า ฉันใส่แป้งลงไปนมในขวดเลยแล้วก็กลายเป็นแป้งช็อกโกแลต แป้งพร้อมแล้วล่ะดูสิ ตอนนี้ฉันก็เทลงไปในเครื่องทำวาฟเฟิล มันจะออกมาเป็นวาฟเฟิลสีน้ำตาลแสนสวย โอ้ดูสิ ว้าวเชฟกำลังทำอะไรนะ ของเธอดูน่าสนใจดีนะ ฉันจะเทแป้งหลายๆสีลงในเครื่องทำวาฟเฟิลของฉันอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้สีเข้ากันแล้วตอนนี้มันจะกลายเป็นวาฟเฟิลสายรุ้งรูปหัวใจละ ทั้งสวยและก็อร่อยแน่นอน ยังไม่หมดนะ ก่อนจะเสิร์ฟฉันเสียบไม้แล้วก็จุ่มในช็อกโกแลตด้วย แล้วก็โรยด้วยสีรุ้งต่างๆ แล้วก็เรียงไว้ในจานให้สวยงามเพียงเป็นไงล่ะ โอ้มากเกินไปแล้วใช่วาฟเฟิลของย่าไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่ย่ารู้แล้วว่าต้องเพิ่มอะไรนะเธอต้องเพิ่มน้ำเชื่อมเมเปิลไซรัปยังไงล่ะเทให้ทั่วเลยวาฟเฟิลนี้ จากนั้นก็ราดด้วยช็อกโกแลตนะ โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งด้านบนด้วย และก็เพิ่มด้วยสตรอเบอรี่ด้านบน และตอนนี้วาฟเฟิลของย่าก็พร้อมแล้วของฉันก็พร้อม โอ้ฉันจะเลือกอันไหนดีนะ จริงด้วยฉันนึกออกแล้วตกแต่งวาฟเฟิลด้วยลูกปัดสเก็ตเทิลไงล่ะ มันต้องออกมาสีสันสวยงามแน่นอน ก็ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วเธอลองได้แล้วล่ะ อืมฉันจะเริ่มจากจานไหนดีนะจะลองจากวาฟเฟิลจานนี้ละกันมันดูน่ากินมาก แถมยังมีสตรอเบอรี่ด้านบนด้วย แบบที่ฉันอยากได้เลยอืมอร่อยในปากมากเลย ลองอันไหนต่อดีนะ หัวใจสีรุ้งก็ดูไม่ธรรมดา เธอไม่เคยเห็นวัฟเฟิลแบบนี้มาก่อนแน่นอน ฉันจะลองวัฟเฟิลสองอันพร้อมกันเลย ฉันชอบสุดๆเลยล่ะชอบมาก โอ้โหนี่อะไรเนี่ยฉันจะลองดู โอ้มันกัดยากไปหน่อยนะแต่รสชาติสุดยอดไปเลย แล้วฉันจะเลือกอะไรดีนะ เอาอย่างนี้ละกัน วัฟเฟิลทุกจานอร่อยหมดเลย อร่อยจังเลย เอมม่าหลานชอบของย่าใช่ไหม คุณย่าคะหนูชอบทุกจานเลยอะโอ้ดูเหมือนว่าฉันจะกินมากเกินไปช่วยที เราให้เธอกินมากเกินไปหรือเปล่า ขอแสดงความยินดีกับพวกเข้าร่วมแข่งขันรอบนี้เสมอกันมาดูว่าจานต่อไปทุกคนต้องทำอะไร และครั้งนี้หนูอยากได้ หนูอยากได้โกโก้กับมัชเมลโล่ นี่ทุกคนตื่นสิ โกโก้เหรอใช่เลยน้องสาว โกโก้เหรอไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้อยู่แล้วฉันรักโกโก้ นี่คุณย่าตื่นค่ะ เฮ้ยย่าจะทำทุกอย่างให้ทุกคนกินเลย ตื่นได้แล้วค่ะคุณย่า มาทำอาหารกัน เอ๊ะ อะไรนะ หลานอยากกินโกโก้เหรอ เดี๋ยวย่าทำให้เองนะ ดื่มนมนะเด็กๆ ตอนนี้เราจะใส่นูเทลล่าสักหน่อยละ แต่ก่อนอื่นย่าต้องลองเองก่อน อร่อยจัง ฉันตักด้วยช้อนใหญ่ๆ แล้วก็ลงไปในนมอุ่นๆเลยละ ตอนนี้เราต้องคนทุกอย่างให้เข้ากัน กำลังเดือดเลย ได้กลิ่นหอมๆนี่ไหม หืม หอมจังเลย ฉันก็อยากทำเหมือนกัน ฉันจะเอานมนี้นะ แต่ทำไมมันเปิดไม่ออกล่ะ เอาล่ะ เอ้ย อะไรกันเนี่ย ดีนะที่ยังมีนมเหลืออยู่ ตอนนี้ฉันก็สามารถทำโกโก้ให้น้องสาวกินได้แล้ว เทนมที่เหลือลงในหม้อแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตเยอะๆ ฉันจะเรียงลงไปแบบนี้ โอ้ดูสิ โอ้ยังมีช็อกโกแลตอีกแท่งหนึ่งนี่ แกคิดว่าจะหลบฉันพ้นเหรอ ไม่มีทางลงไปในหม้อเลย ที่เหลือก็แค่บีบลงไปแบบนี้ ซูซี่เธอทำอะไรนะ โอ้ช่างเถอะ ส่วนฉันทำขนมหวานรสรส ช็อกโกแลตบอม เทซอสลงไปเลยล่ะ ในแม่พิมพ์นี้ นี่มันต้องออกมาสวยแน่นอน จากนั้นฉันจะเกลี่ยมันให้ทั่วแม่พิมพ์ ให้เป็นรูปแบบนี้ แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นนะ จากนั้นก็ออกมาเป็นครึ่งวงกลม ที่เหลือก็แค่ใส่ไส้แล้วก็ให้เชื่อมกัน ฉันจะใส่ผงโกโก้เป็นไส้ ครึ่งแรกใส่โกโก้ อีกครึ่งก็ใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปด้วยนะ แบบนี้ยังไงล่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยมาร์ชเมลโล่ เหลืออีกนิดเดียวบอมก็จะพร้อมแล้วล่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ฉันจะราดช็อกโกแลตลงไป แล้วก็โรยด้วยมะพร้าวขูด เสร็จแล้วล่ะ เราควรเสิร์ฟบอมพร้อมน้ำอุ่นๆสักแก้วนะ นี่มันดีมากเลย เธอกำลังทำอะไรนะ เวอร์อีกแล้วนะ ของย่าก็ไม่น้อยหน้าแน่นอน ย่าจะเทโกโก้ลงไปในแก้ว แล้วก็วางมาร์ชเมลโล่ไว้ด้านบน มันจะละลายในโกโก้เลยล่ะ อืม หอมจังเลย และแน่นอน ย่าจะเพิ่มโอริโอลงไปด้วยนะ หลานสาวของย่าชอบโกโก้กับคุกกี้ช็อกโกแลตมากเลยล่ะ ฝันร้ายชัดๆเลยช่วยด้วย โอ้สับแล้วล่ะเป็นสูตรใหม่ที่ฉันเพิ่งคิดขึ้นมานะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วลองได้ โอ้ใช่แล้วซูซี่ห้ามลองแบบนั้นนะ โอ้เย่ในที่สุดก็ได้ลองแล้ว อ๋อมันคืออะไรนะ เหมือนได้กลิ่นไหม้เลย แต่ฉันจะลองชิมดูนะ เอ้ยรสชาติแย่มาก มันควรถูกโยนทิ้งไป ตอนนี้ฉันจะลองอันไหนดีโอ้อันนี้แหละโอริโอของโปรดเลย คุณย่ารู้ดีว่าฉันชอบดื่มโกโก้คุกกี้มากที่สุดในโลกเธอสามารถแช่คุกกี้ในโกโก้แบบนี้มันจะนุ่มละลายในปากเลยล่ะ อืมอร่อยมาก แถมโกโก้ยังมีรสชาติที่ดีอีกด้วย คุณย่าคุณย่าทำได้ดีมากย่าทำคุกกี้ที่ฉันชอบที่สุดเลย โอ้แล้วรสช็อกโกแลตนี่แปลกๆจังเลย ฉันไม่เคยลองแบบนี้มาก่อนเลยล่ะ มาดูกันว่าต้องเทลงไปในนมสินะ โอ้ว้าวมันกำลังละลายแล้ว และข้างในก็คือมัชเมลโล่ ว้าวฉันอยากกินแล้วล่ะ อืมอร่อยจังเลยฉันชอบมันฉันเลือกแก้วนี้แหละ ฉันทำได้ฉันชนะมันชัดอยู่แล้วล่ะ เวอร์จริงๆเลยก็แค่อันเดียว โอ้หลานรักของย่า และครั้งนี้หนูอยากกิน เฟรนช์ฟรายจากแมคโดนัลด์ ว้าวฉันรู้วิธีทำนะ ใช่ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย อะไรนะไม่นะมันอันตรายต่อสุขภาพ กินแครอทดีกว่า งั้นย่าจะทำแครอทแท่งเพื่อสุขภาพให้หลานเอง ย่าจะหั่นอย่างนี้แล้วก็หั่นเป็นแท่งๆแบบนี้แหละ พวกเธอแยกความแตกต่างระหว่างเฟรนช์ฟรายไม่ออกแน่นอนแถมแครอทยังมีประโยชน์มากกว่าด้วยนะ ดูสิเห็นไหมซูซี่กินหน่อยสิ โอ้คุณย่าหนูไม่กินน่ะย่ากินคนเดียวเถอะ เธอคงรู้สินะย่าชอบมันมาก มันฝรั่งนี้มันดูไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายเลยอะ แล้วฉันจะทำยังไงกับมันดีนะ งั้นก็ หั่นแบบนี้แล้วกัน จากนั้นจะเอาเครื่องหั่นมันฝรั่งออกมา ด้วยวิธีนี้ฉันสามารถหั่นฝรั่งเป็นชิ้นๆได้ เรียบร้อย มันออกเป็นฝรั่งแท่งที่สวยงาม ตอนนี้ก็มาทอดกันเลย ฉันจะใช้น้ำมันเยอะๆเพื่อให้ทอดได้กรอบๆละ แล้วก็เทลงไปเลย แล้วก็ไฟแรงกว่านี้ โอ๊ย น้ำมันกระเด็นนะช่วยด้วย เธอกำลังโวยวายอะไรอีกแล้วนะซูซี่ เออ ไม่เห็นมีอะไรเลยนะย่าจะลองชิมดู มันก็แค่ น้ำมันเท่านั้นเอง แปลกจังเธอโวยวายอะไร คุณย่าไม่ร้อนเหรอ ทุกอย่างอยู่ในนี้มันไหม้หมดแล้วนะ ซูซี่ลดไฟลงก่อนสิ ต้องสอนทุกอย่างเลยนะ ตอนนี้ฉันจะทำมันฝรั่งเกี๊ยว แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับไม้เสียบแบบนี้ แม้แต่จานธรรมดาที่สุดฉันก็สามารถทำออกมาได้อย่างสวยงามด้วยการนำเสนอที่ไม่ธรรมดานะ แบบนี้แหละดูสิ แล้วก็เสียบไม้ลงไปเลย สวยงาม หนูกลัว ฉันต้องโยนมันฝรั่งลงไปด้วยอ๋อคุณย่าช่วยหนูด้วย ซูซี่ไม่ต้องห่วงนะ เธอกินแครอทดีกว่าไหม โอ้ไม่เอาอะก็ได้ เดี๋ยวย่าจะกินเอง ฉันสงสัยจังว่ามันสุกหรือยัง ดูเหมือนว่าสุกแล้วนะ ว้าว สวยจังเลยฉันทำได้ จากนั้นฉันจะใส่ไว้ในซองแล้วก็เพิ่มซอสมะเขือเทศ เอมม่าต้องชอบแน่นอน เฮ้อเด็กน้อย มันจะดีกว่านะถ้ากินแครอทของย่านะ วิตามินทั้งนั้นเลย หืม ฉันคิดว่าน้ำมันร้อนแล้วล่ะ ทอดมันฝรั่งได้แล้ว จะเสิร์ฟมันพร้อมกับซอสเห็ดทรัฟเฟิล ทีนี้ก็พร้อมแล้วล่ะ เอมม่าลองเลยสิ เริ่มจากจานไหนดีนะ ว้าว เป็นมันฝรั่งที่ไม่ธรรมดาเลยฉันไม่เคยลองแบบนี้มาก่อน ฉันจะลองกินกับซอส อืม มันดูกินมากเลย ทั้งกรอบและก็ฉ่ำจังเลย อร่อยมาก ฉันชอบฝรั่งจานนี้มากเลย แล้วนี่คืออะไรล่ะ แท่งสีส้มประหลาดจัง มันดูเหมือนเฟรนช์ฟรายดีนะ และรสชาติ อุ๊ย มันคือแครอทนะ โอ้ยฉันเกลียดแครอท ฉันจะไม่กินมัน โอ้ว้าว มีคนเอามันฝรั่งจากแมคโดนัลด์มาด้วยเหรอ มันฝรั่งกับซอสมะเขือเทศเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก และฉันจะใส่ซอสลงไปในซอง แล้วก็เขย่ากันเลย ตอนนี้ก็ลองได้ อืม อร่อยจัง แทบจะไม่ต่างจากมันฝรั่งทอดจากแมคโดนัลด์เลยนะเนี่ย ฉันเลือกอันนี้ล่ะ ชัยโยนั่นมันฝรั่งของฉัน ฉันชนะ ฉันเก่ง พวกเธอแพ้ และฉัน